หลวงประสานใช้วิชาอะไร Talk Buster ทฤษฎีสมคบคัด วันนี้เรามาคุยกันครับ ก่อนไปชมการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เรานำมาเสิร์ฟกันด้วย และก็ขอบคุณด้วยนะครับ กับ Catzy Studio สถาบันสอนร้องเพลง สอนเต้น สอนเล่นดนตรี และการพูดที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาครับ คลิปนี้มี spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเสือ อาจจะทำให้เวลาไปดูแล้วเนี่ยอรรถรสในความสนุกมันน้อยลง ผมเตือนคุณแล้วนะครับ ตัวของหลวงประสานนะครับแสดงโดยคุณท็อปทศพลมีหน้าที่เป็นสุนัขรับใช้รัฐบาลครับภายใต้การปกครองโดยจอมพลเลิศที่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นครับหน้าที่หลักคือทำงานสกปรกให้กับรัฐบาล ตั้งค่าหัวเสือขึ้นมา แล้วไปตามเก็บเสือเหล่านั้น เพื่อเอาเงินค่าหัวมาใช้เองครับเป็นหัวหน้ากลุ่มที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ถึงขนาดที่สี่เสือภาคกลางเนี่ยต้องร่วมมือกันเพื่อโค่นหลวงประสานเลยครับซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมแล้วก็หลายๆคนสนใจหลวงประสานก็คือวิชาอาคมที่ตัวของหลวงประสานใช้เนี่ยคาถาที่ใช้เป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ครับแต่ว่าตัวละครหลวงประสานตามเนื้อเรื่องของเสือนะครับมีประวัติว่าเป็นทหารที่ไปรบในสงครามอินโดจีนครับในช่วงปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2484 ครับซึ่งในช่วงนั้นตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมักจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและอานุภาพของเครื่องรางของขลังครับมีการกล่าวถึงกลุ่มทหารไทยที่ได้รับมอบเครื่องรางของขลังและก็วัตถุมงคลที่ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม4พระเกจิอาจารย์ครับที่ร่วมกันปลุกเสกเครื่องรางให้กับทหารเชื่อกันว่าเครื่องรางเหล่านี้ทำให้ทหารมีความอยู่ยงคงกระพันถูกยิงถูกฟันแล้วไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตหรือสามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ถึงแม้ว่าจะถูกยิงล้มครับข้าศึกจึงขนานนามทหารเหล่านี้ว่ากลุ่มทหารผีเพราะไม่ว่าจะฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายครับกลุ่ม4พระเกจิอาจารย์จำง่ายๆครับ จาดจงคงอีพระเกจิอาจารย์คนแรกครับหลวงพ่อจาดคังคสโรวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรีมีชื่อเสียงโด่งดังด้านพุทธาคมวัตถุมงคลของหลวงพ่อจาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกเสื้อยันหรือว่าตะกรุดนะครับล้วนมีชื่อเสียงในด้านของคงกระพันชาตรีและก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับโดยวันนี้ผมมีพระคาถาของหลวงพ่อจาดมาฝากกันด้วยคาถาแรกชื่อว่าคาถาเรียกทรัพย์ครับโอมมะปลุกปลุกกูจะปลุกรูปพระแลนานาพระเลขขยันและคาถาอุดทังอุดโทมะอะอุกูจะปลุกเขี้ยวและงาพระครูฤาษีอุรุตตะเถระประสิทธิ์ให้กับกูพุทธังสารติธัมมังสารติสังฆังสารติอีกพระคาถาหนึ่งชื่อว่าพระคาถาศรีวลีมหาลาภครับศรีวลีจะมหาเทโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิศรีวลีจะมหาเทโลยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาศรีวลีเถระผู้เจริญจงมีชัยมงคลแด่ผู้บูชาทุกวันพระเกจิอาจารย์คนที่สองนะครับหลวงพ่อจงพุทธสโร แห่งวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงด้านพุทธาคมโดยเฉพาะเรื่องของความแคล้วคลาดคงกระพันและเมตตามหานิยมครับซึ่งเป็นที่มาของตำนานทหารผีในสงครามอินโดจีนโดยพระคาถาของหลวงพ่อจงนะครับมีดังนี้คาถาแรกครับพระคาถาปลุกเสกใช้ภาวนาในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังอิติสุขโตอุสุวิหิสุพุทธสังมิมออุอุกันหะเนหะอุตะทังโถอุตะทังอตะหังระอะอนะปะสะและอีกคาถาหนึ่งครับชื่อว่าพระคาถากันภัยเป็นการขออำนาจพระรัตนตรัยมาคุ้มครองป้องกันภัยครับพระพุทธังอรัตนานังพระธัมมังอรัตนานังพระสังฆังอรัตนานังพุทธังชยสิทธนังมหาลาภังธัมมังชยสิทธนังมหาลาภังสังฆังชยสิทธนังมหาลาภังครับจากนั้นแล้วก็อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้ามีสีสิริมงคลมีลาภมีผลอันยิ่งใหญ่ขอให้แคล้วคลาดจากสรรพศัตรูหมู่ร้ายทั้งปวงณพุทธังพระอรหังกันตังพระเจ้าทูลหัวคุ้มตัวข้าพเจ้าพระพุทโธเป็นกำแพงวังพระธัมมังเป็นกำแพงแก้วพระสังฆังคลาดแคล้วอายุวันโนสุขังพลังว่ากันว่าพระคาถาของหลวงพ่อจงเนี่ยจะทำให้ผู้ที่สวดและบริกรรมคาถาภาวนาจะสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงครับพระเกจิอาจารย์คนที่3ครับได้แก่หลวงพ่อคงธรรมชโตแห่งวัดบางกระพ่อมจังหวัดสมุทรสงครามครับมีชื่อเสียงโด่งดังด้านคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยมครับพระคาถาเด่นๆของหลวงพ่อคงมีดังนี้ครับพุทธังเพชรคงคังธัมมังเพชรคงคังสังฆังเพชรคงคังพุทธังมาเรโสธัมมังมาเรโสสังฆังมาเรโสคาถานี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคาถาที่เน้นย้ำอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เป็นเสมือนเพชรหรือเพชรคงครับคือความแข็งแกร่งคงทนและแคล้วคลาดจากหมู่มารหรืออันตรายทั้งปวงครับ อีกคาถาหนึ่งนะครับชื่อว่าคาถามนทาทิพย์หรือคาถาเนื้อหอมครับเป็นคาถาที่สืบทอดกันมาในสายานุศิษย์ของหลวงพ่อคงครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นวิชาเมตตาชั้นสูงไม่ได้มีการเปิดเผยโดยทั่วไปอย่างเป็นทางการนะครับจึงมักมีการเก็บรักษาแล้วก็ถ่ายทอดกันเฉพาะในกลุ่มสายานุศิษย์ใกล้ชิดทำให้มีหลายสำนวนที่แตกต่างกันไปครับและคนสุดท้ายครับได้แก่หลวงพ่ออีพุทธสโรแห่งวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างของขลังปลัดขิกครับที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ค้าขายและแคล้วคลาดครับโดยหลวงพ่ออีได้ให้พระคาถาปลุกปลัดขิกไว้ดังนี้ครับโดยคาถานี้จะเน้นด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์และโชคลาภด้านการค้าขายครับรูปิรูปิพุทธจิตตังพุทธเมตตานังมหาสิเนหังละติละติกรุณามหาจิตตังเมตตาพุทโธนชาลิตินชาลิตินชาลิติเอหิพันธัง มหาสิเนหัง โหตุ พร้อมด้วยคาถาค้าขายของหลวงพ่ออีนะครับ โอมมะระรวย มหารวยนชาลิตินชาลิตินชาลิติ นี่เป็นเพียงเรื่องราวที่ผมหยิบมาฝากกันนะครับของ 4 พระเกจิอาจารย์ที่อาจจะเป็นหนึ่งในบทที่อยู่ในตัวละครของหลวงประสานที่ว่ากันว่าเป็นผู้ผ่านสงครามอินโดจีนมาแล้วครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าตัวของหลวงประสานมีวิชาอาคมอย่างไร บทที่ท่องเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลวงประสาน ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ Talk Buster ทฤษฎีสมคบคัด